กาแฟไหมคะกาแฟนักเรียนค่ะ
กาแฟใส่นมแต่ไม่ต้องหวานมาก อุดหนุนกาแฟนักเรียน แล้วกาแฟนี่คืออาราบิก้าหรือโรบัสต้า
โรบัสต้า
อ๋อแล้วปลูกที่นี่เลยปะ
ในเขตทุ่งใหญ่นเรศวรค่ะ
อ๋อทุ่งใหญ่เลยสวน แก้วละ 30 บาท ถ้าเย็น 40 ทุกคน คือคั่วกันสดๆเลยทุกคน
ใช่ครับ คั่วสดๆเลยครับ
ใส่ทีละกี่กิโลครับ1 กิโลไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
ประมาณ2กระบวย
แล้วอันนี้กับอันนั้นมันต่างกันยังไง
อ๋อนี่แล้วแบบว่าเหมือนเป็นกระทะของใช้ในบ้านของเด็กๆเพราะอย่างนี้มันเป็นเครื่องเราต้องเด็กต้องซื้อ
อ๋อ
นี่ก็แบบบ้านๆแบบนี้เลยครับ
ใส่เข้าไปนะครับ ก็คั่วตกอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีครับถ้าไฟแรงก็ประมาณ 15 นาที แต่ว่าเราจะควบคุมอุณหภูมิมันได้ยากมาก
แสดงว่าต้องเฝ้าเลย
ต้องเฝ้าต้องหมุนตลอดเวลาพักไม่ได้เลยครับ
พอมันเริ่มดังแป๊ะแป๊ะก็เอาออก
เอาออกเลยครับแป๊ะแรกก็คือออกเลยครับแป๊ะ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 
ถ้าหลายแป๊ะนี่คือ
เจ็บครับ
เจ็บแล้ว
มันตกหัว
อะไรถึงใช้คำว่ากาแฟนักเรียน
ปลูกที่หมู่บ้านของที่นักเรียนอยู่ อบรมที่โรงเรียนนักเรียนขายออกมาและนักเรียนก็ขายเองคั่วเองทำเองก็เลยเป็นกาแฟนักเรียนครับ
แล้วนักเรียนด้วยป่ะครับ
เป็นผู้คุม
ผู้คุมนักเรียน
นักเลงอันนี้นักเลง
เขาให้ชิมอบเชยนะครับ ดีนะเป่าก่อนอ่ะไม่งั้นลวกอ่ะ งั้นสุกยันไส้อ่ะทุกคน
พี่เขาด้วยวางยาพี่เขา
วางยาแต่อย่าวางใจ พี่อะพูดเยอะแต่ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะแต่หน้าตาที่มีอยู่มันบังคับ ถึงจะดูพูดเล่นๆนะแต่จริงใจทุกคำพูดนะ
ขอยืมคำพูดได้ไหม
น้องยืมคำพูดน้องเอาแต่ไปแต่คำพูดแต่จะเอาใจพี่ไป เอาอย่างละ6
อย่างละ6
พี่เอาไปแจก เดี๋ยวซื้อไปฝาก FC หน่อยนะครับกาแฟมาจากไหนครับ
กาแฟของเรานะคะมาจากป่าทุ่งใหญ่นเรศวรค่ะซึ่งเป็นในหมู่บ้านพวกหนูค่ะอันนี้250 บาทค่ะเป็นสูตรหนึ่งเป็นกาแฟดำปกติเลยค่ะ
กาแฟดำปกติ
ใช่ค่ะ
สูตรนี้เป็นสูตรที่2ค่ะ ราคาจะอยู่ที่70 บาทค่ะ สูตรนี้จะใส่อบเชยด้วยค่ะขายทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะขายตรงใต้สะพานมอญ
ใต้สะพานมอญเขาเรียกว่าฝั่งอะไรนะฝั่งเนี้ย
ฝั่งมอญค่ะ
ฝั่งมอญอ๋อต้องมาฝั่งนี้ถึงจะเจอ
ใช่ค่ะ
เอางี้ทุกคนถ้าเกิดใครจะอุดหนุนนะทุกเสาร์อาทิตย์ออกมาแน่ๆส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะเจอเหมือนกันก็จะมีเด็กๆมาขายเขาเรียกว่ากาแฟนักเรียนแต่วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนนะก็อาจจะเป็นนักศึกษาผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ เนี่ยทำกันสดๆเดี๋ยวผมพาไปดู แนะนำนิดนึงนะครับเป็นกาแฟผสมอบเชยหอมดีหอมดีเนี่ยผมกินเป็นกาแฟเย็นนมแต่ว่าไม่หวานมากเพราะว่าชีวิตผมหวานอยู่แล้ว เป็นไงทุกคนน่าสนใจไหมผมว่าเป็นร้านกาแฟเหมือนธรรมดาแต่ว่า story ของกาแฟไม่ธรรมดาแต่ถ้าใครอยากเห็นอยากมาลองชิมสังขละบุรีครับคือปิดเทอมเนี่ยหารายได้พิเศษนะเด็กๆก็ถือว่าขยันนะครับผมก็เลยอุดหนุนเอาไปแจก FC ครับอันนี้สีขาวอบเชยอันนี้แบบไม่ผสมอะไรเลย
ใช่ค่ะธรรมดาค่ะ
ใช่ป่ะ โอเค
960ค่ะ
960 1
2 3 4 5 6 7 8
9 10ใครคอมเมนต์มาใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะส่งให้กินฟรีถึงบ้านเลยนะถือว่าสนับสนุนเด็กนักเรียนนะครับที่ซื้อมาไม่ได้กินเองนะเอาไปแจกไม่ได้รวยนะแต่น้ำใจดี ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กนักเรียนใช่ไหม อันนี้สนับสนุนทุนการศึกษาให้คนเดียวไปแบ่งกันนะ
ให้คนเดียว
ไปแบ่งกันนะน้องให้คนเดียวไปแบ่งกัน
ขอบคุณครับลูก
เอ้าก็ผู้ใหญ่สุดไม่ใช่เหรอ งั้นทุกคนนะครับมาสังขละบุรีที่นี่นะครับกาแฟดีต้องมาชิมกันเสาร์อาทิตย์ชื่อว่ากาแฟนักเรียนนะคั่วกันสดๆมาแล้วอย่าลืมนะครับต้องมาลองขอบคุณครับ